กินให้อิ่มก่อนครับ ให้ยีพาไปอาบน้ำเพราะว่ามามีจะคุย
เฮ็ดโตคือคนเมาเองทีนี้
เออนั่นเออนั่นเออนั่น โอ้ยเนาะกูนี่ เออนั่นยองเข้าไปหน้าตาน่ะ โอ้ยเนาะ ลุง ง่วงนอนก็หยุดกินไปเช้ากินได้แล้วไปไปนอนก่อนไป ตื่นมาค่อยกินไหม บ่อิ่มกับบ่เป็นหยังดอก ไปไป ไป ไปลูกไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้วหนูง่วงมากง่วงมากแล้วค่ะไม่ไหวแล้วเอาแก้วเอาไปอาบน้ำไป เอาไปอาบน้ำ อาบน้ำจะได้นอนไปลูกไป มามิจะคุยกับพี่ๆเด้อ
เมาแล้วก็เต้นกินแล้วก็เต้น
ไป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 กับยีนะโอเค ไปกับยีไปอาบน้ำ
ไปไปไป
ไม่ไหวแล้วง่วงนอนมาก
วัวไม่เท่า